อุทาหรณ์เป็นการเตือน กันมากกว่า
ใช่นะคะเรื่อง
เกี่ยวกับการกินเหรอ
การกิน
เกี่ยวกับการกินของดิบ
ช่วงนี้ร้อนด้วยเชื้อโรคเยอะเนาะ
ใช่เป็นการกินของดิบ
บางคนบอกอร่อยนะ
แต่ว่ามัน
อืม
อาจจะอร่อยแต่มันช่วงนี้อย่าเพิ่ง
มีอันตรายไงเชื้อโรค
อ๋อเหรอมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็คือเรื่องนี้ถูกเปิดเผยที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา
ครับผม
นะคะโดยผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับแจ้ง ได้ยินข่าวมาดีกว่าเพราะว่าผู้สื่อข่าวได้ยินข่าวมา
ค่ะ
ครับ
บอกว่าที่บ้านเลขที่60บ้านสันกลางหมู่8ตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยาเนี่ย
ครับ
มีผู้เสียชีวิตหลังซื้อเนื้อหมูมาทำลาบหลู้รับประทาน
ลาบหลู้
ลาบหลู้ก็จะเป็นเหมือนอาหารดิบ
หลับเลือด
คือประมาณลาบเลือดแหละฮะ
ใช่ไหม
อืม
ลาบเลือดแหละอืม
แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยก็พบว่ามีการจัดงานศพของ ผู้ชายคนหนึ่งอายุ44ปี
ครับผม
นะคะก็ ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยสอบถาม
ครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็คือเป็นป้าของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
เล่าว่า วันเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะได้ซื้อเนื้อหมูมาทำเป็นลู่ดิบ รับประทาน
อืม
ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตเป็นคนชอบมากชื่นชอบลาบหลู้ดิบ
อืม อืม
เป็นอย่างมากนะคะโดยวันเกิดเหตุเนี่ย
ครับ
ได้นั่งกินข้าวอยู่กับแม่2คน
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็มีอาการเวียนหัวอาเจียนรุนแรงเป็นเวลา1วันกับ1คืน
ค่ะ
ครับ
โดยไม่ทันได้พาไปโรงพยาบาลจนช่วงเย็นของที่19เนี่ยก็เสียชีวิตที่บ้าน
ครับ
นะคะ ทั้งนี้ก็หลังจากที่เสียชีวิตเนี่ยก็สร้างความตกใจให้กับทุกคนที่ทราบเรื่อง
ค่ะ
ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตจากเรื่องโรคหูดับที่มาจากเนื้อหมูดิบหรือไม่
อืม
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีเจ้าหน้าที่นำเนื้อหมูไปตรวจสอบแล้วก็พบเชื้อ
อืมครับ ครับ
จึงได้กลับมาบอกให้กับบรรดาญาติๆทราบถึงสาเหตุของการเสียชีวิต
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ไอเชื้อนี่คือเชื้อโรคหูดับเนี่ยนะ ใช่ไหม เนี่ย
คือมันเป็นอีกหนึ่งเชื้อโรคโดยทาง ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยระบุว่า เคยเตือนหลายครั้งแล้วไม่ให้ไปซื้อรับประทานเนื้อหมูดิบ เพราะในเนื้อหมูตอนนี้ ที่เขาตรวจเจอเนี่ยเสียชีวิตจากเชื้อสเตป
ครับ
โตคอคคัสซูอีสหรือโรคหูดับ
อือหือ
เอาใหม่นะส
ขออีกทีหนึ่ง
เตปโตคอคคัสซูอีสหรือโรคหูดับ
ครับขออีกทีได้ไหม
ได้เหมือนเดิมเพราะว่าเขียนไว้อยู่แล้วสเตปโตคอคคัส
เออ
ซูอีสอีกสักรอบไหมอ๋อ
ส สเตปโตคอกคัสตูอิสผมว่าเรียกโรคหูดับเลยดีกว่าฮะ
สเต็ปโท
เออเออ
ง่ายๆเลยชัดๆเลยชาวบ้านเข้าใจด้วยโรคหูดับนะโอเค
ก็คือมันเป็นเชื้อโรคเนี้ยมันอยู่ในเนื้อหมูดิบ
ครับ
นะคะก็ มันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันก็จะส่งผล
ครับ
ทำให้ผู้ที่รับประทานเขาก็ ฌาปนกิจไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน
อืม
ส่วนวันพุธที่ผ่านมาก็คือรายเนี้ย
ค่ะ
อีก1รายนอกจากนั้นก็ยังพบว่ามีผู้ป่วยอาการวิกฤตอีก2ราย
อ่า
นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลปงอีก9รายรวมแล้วคือมีผู้ป่วยณตอนนี้เนี่ย11ราย
อือหือ
อ๋อ
เรียกง่ายๆว่าตอนนี้คือกำลังระบาดเลยดิใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ จริงๆเนื้อหมูเขาไม่แนะนำให้ทานดิบเนาะ
ใช
ถ้าเป็นเนื้อวัวจะทานดิบได้
่ เนื้อวัวก็ต้องอยู่ที่การ
อืม
การทำความสะอาดการปรุง
เลี้ยงดูอีก ก็ดูที่การเลี้ยงดูอีกตอนนี้ทางนายกเทศมนตรีเนี่ยท่านก็บอกว่าได้ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัด
ค่ะ
สาธารณสุขอำเภอนะคะหาวิธีป้องกัน
อืม อันตราย
อืม
ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อนี้นะคะแล้วก็รณรงค์ ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยรับประทานเนื้อหมูดิบอีก
ใช่
อืม
ก็อย่างพวกรายการอาหารเขาก็จะพูดว่าหมูทานดิบไม่ได้นะคะอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่แล้วก็
อืม
การที่บอกว่าบีบมะนาวลงไปให้เนื้อให้หมูมันซีดๆคือความสุกไม่ใช่นะคะการทำให้สุกคือการ
มันสุก แค่เปลี่ยนสีเป็นกรด
ใช่
เมื่อกี้ก็ดูข้อมูลจากที่น้องพิมพ์เอามาให้ดู
ค่ะ
ลาบ-หลู้บางคนงงก็คือลาบเลือดของเมืองเหนือนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ลาบเลือดก็คือแบบหมูแดงๆเลยหมูแดงๆแล้วก็เอามาแบบปรุงรสอะ
เออ
คือชาว
ค่ะ
ใช่
บ้านแถวภาคเหนือแถวนั้นน่ะเขากินกันแทบจะทุกครัวเรือนเลยนะคือเขากินกันเยอะจริงๆคือ
ใช่
ก็มีลาบเลือดอะ
ผมเชื่อว่าคงจะห้ามไม่ให้เขากินน่ะคงยากมากเลยอ่ะ
ใช่
แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยคือทางเจ้าที่หรือทางคุณหมอเนี่ยจะต้องอย่างน้อยก็รณรงค์ว่าช่วงนี้
อ่างดก่อน
งดก่อนแล้วก็ไปตรวจสอบตรวจอะไรตรวจอะไรอย่างนี้ก่อนอะไร
อืม
ใช่
อย่างนี้เนาะ
เพราะว่าถ้าซื้อหมูตามตลาดบางทีเราไม่รู้แหล่งที่มาเนาะแล้วความสะอาดความปลอดภัยของมันเราไ
อืม
แล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่า
ม่สามารถรู้ได้ชัดเจน
เชื้อเนี้ยมันเกิดจากขั้นตอนไหนขั้นตอนการเชือดการขนส่งหรืออยู่ในตัวหมู
ใช่
ใช่
ค่ะ
เออ อ่ะว่ากันอีกที
ยังไงก็กินยังไงก็กินเป็นหมูสุกดีกว่านะช่วง
ระวังกัน
ใช่
นี้กินหมูสุกก่อนนะ
หมูสดอย่าพึ่ง
ทำ เป็นลาบทำเป็นน้ำตกอะไรกินไปก่อน
ว่าหมูสดจะพึ่ง
เออ
ช่วงนี้
มีอะไรที่ดีกว่าหมูสุกหรือไหม
คือ
อะไรคะ
หมูฟรี
อ๋อ้
โอ ย
ตังค์ไม่เสีย
ว่าแล้วหิวใช่
โอเค
ก็
ดูท้องร้องแล้วนะ
เงินนี่ไงเงินเราชนะเงินม33จะเข้าแล้วเข้าแล้วด้วย
อ๋อ เออใช่วันนี้ของบัตรสวัสดิการบัตรสวัสดิการเข้าคนที่ถือบัตรได้เหมือนกัน
ต้องใช้ซะหน่อย ใช่ต้องรีบไปใช้แล้วจบรายการครับผม
ค่ะ